รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับ เรื่องของความสัมพันธ์จีนอเมริกาเนี่ย จาก Decoupling เป็น De-risking อันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังท่านอาจารย์สมภพถ่ายทอดกันเรื่องนี้ครับ น่าสนใจมากๆ สักครู่เดียวกลับมาครับ เอาละครับผมนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ไปพบกับท่านเลยครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราพูดถึง Decoupling เดิมทีในสหรัฐพยายามหนักหน่วง กลายเป็นว่าทำ Decoupling เองเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นโดนเล่นงานตัวเองเลย เพราะตัวเองทำตัวเอง
อ๋อครับครับ
นะ <coughs> จะบอกงี้อาจารย์มันมีประเด็นอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจล่าสุดนี้คือ Boeing order เนี่ยที่ order Boeing ทั้งหมดเนี่ยถูกยกเลิก
ครับ
เรียกว่า send back กันนะ แล้วปฏิเสธการรับเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีนัยยะอยู่เปล่าว่า พอดีที่ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีของจีน 145%หรือ 200%ผมจำไม่ได้ประมาณนี้นะ จีนก็ดันภาษีขึ้นไป import tax เหมือนกัน import tariff เนี่ยเข้าไป 100%และ Boeing ก็ไปส่งมอบรอจะส่งมอบเนี่ยกลายเป็นว่าจีน เตะหมูเข้าปากมังกรเปล่าสหรัฐเนี่ยนะเพราะว่า
<laughs>
ผมว่าอาจจะมีนัยยะที่จีนเนี่ยอยากจะยกเลิกโบอิงอยู่แล้ว เพราะตัวเองก็ทำได้เองแล้วเนี่ยไม่จะเป็น C919 929 เป็น commercial aircraft อยู่แล้วถูกไหมฮะนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่ามี know how เพราะAirbus ก็ไปตั้งโรงงานที่นั่นแล้ว แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำไงเพอสหรัฐขึ้นภาษีเขาขึ้นตามเนี่ยเขาก็ปฏิเสธการรับโบอิงหมดผมว่าหนึ่งจะทำให้โบอิงเจ๊งและอาจจะสมประโยชน์กับจีนว่าจีนกำลังจะอยากออเดอร์ทิ้งออเดอร์นี้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะทำยังไง มีเรื่องประเด็นนี้เข้ามาพอดีนะ
คือจีนนี่เขาคงคือด้วยสไตล์ของจีนเนี่ย
อืม อ่า
คือด้านหนึ่งเขาก็ไม่ต้องการที่จะ ตัดญาติขาดมิตร
อ่า
ทางธุรกิจหรือว่าทางไหนก็ตามนะ
ครับครับ
ก็คือ มันก็สามารถทำธุรกิจด้วยกันไปได้
อ่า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 
ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่ามันจะต้องยื่นหมูยื่นแมวกัน
อ่า
มีความยุติธรรมในการดีลกัน
ใช่ใช่
ซึ่งจีนก็กับโบอิงเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดนะฮะ
เออใช่
ระหว่างบริษัทกับจีนเนี่ยหรือว่าบริษัทอเมริกาบริษัทจีนไม่ค่อยมีปัญหาต่อกันหรอก
เขาก็ซื้อมาเป็นพันลำแล้ว
มันก็จะมีปัญหา <laughs> มันมีปัญหาจากฝ่ายการเมืองนี่แหละนะครับนะ
เออ สมัยเนี้ย
<laughs> อย่างที่เห็นอยู่นะครับนะ
เออ
ครับ ครับก็จะเห็นแหละว่าความจริงแล้วเนี่ย
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนมันมีทั้ง
อืม
decoupling และ recoupling และ recoupling มา
เออ
decoupling อีก
เออ
recoupling ก็คือการเชื่อมโยงกัน
อ่า
decoupling ก็คือการถอยห่างจากกันเหมือนกับที่เป็นอยู่ในขณะนี้
เออ แยกออกจากกันอีกอ่าอ่าอ่า
นะครับในก่อนที่จะมี การสิ้นสุดลงของสงครามเย็นนี่นะฮะ
อืม
ในช่วงสมัยที่โควอหรือสงครามเย็นมันคุกรุ่น
อ่าอ่า อืม
เช่นสมัยสงครามเกาหลี สมัยสงครามเวียดนาม
อืม
แล้วก็จะเห็นแหละว่าอเมริกากับจีนเนี่ยก็จะมี ความเหินห่างจากกันทุกด้าน
ครับครับ
นะครับไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้ค้าขายกันเลยนะ
อืม อืมอืม
ด้านการเมืองสังคมก็ถึงขนาดสู้รบกันอ่ะถึงแม้จะเป็นสู้รบแบบสงครามตัวแทน
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่นจีนก็หนุน เกาหลีเหนือ
อืม
อเมริกาก็หนุนเกาหลีใต้รบกันในสงครามเกาหลีต้อง3
อืม
ปี
ครับ
เสียชีวิตก็เป็นคนเป็นล้านคนนะฮะ
ครับครับ
และต่อมาก็มีสงครามเวียดนามใช่ไหมฮะนะครับ
อ่า
แล้วก็ฝ่ายสังคมนิยมที่นำโดยสหภาพโซเวียตกับจีนเนี่ย
อืม
ก็หนุนหลังเวียดนามอยู่ ถึงแม้ว่าในช่วงต่อมาจีนอาจจะถอยห่างออกมา
อืม อืมครับ
เมื่อจีนมีความขัดแย้งกับสหภาพโซเวียตในขณะนั้นนะฮะ
ครับ
แต่เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี ความถอยห่างออกจากกัน แต่คนที่เริ่ม
อืม
recoupling กับจีน
อืม
ในฝ่ายของอเมริกานี่ก็คือประธานาธิบดีริชาร์ดเอ็มนิกสัน
อ่าที่ฉันไปเยือนจีนครั้งแรกเลย่อ่าอ่า
นะที มีไอ้ ping pong diplomacy
อ่าอ่าอ่า
ในปี 1972 นี่นะฮะเราเห็นชัดเจน
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ร่วมมืออย่างจริงจัง
อ่า
นะการ recoupling กันทางการทูตเนี่ยมันร่วมมือกันอย่างจริงจังก็คือ ในสมัยของจิมมี่คาร์เตอร์
อ่า
นะครับ1มกราคมปี 1979 เนี่ยฮะ
เออ
ที่อเมริกากับจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตก็คือ
อ่า
recoupling กันอย่างแท้จริง
อ่า ครับ
และถ้าเราสังเกตดูนะครับไอ้ระหว่างที่กำลังมี decoupling กันอยู่นี่นะฮะสมัยสงครามเย็นเนี่ย
ครับ ครับ
เศรษฐกิจอเมริกานี่ย่ำแย่
เออ
นะครับอเมริกาเนี่ยมีทศวรรษที่สูญเปล่าหรือว่า lost decade นะฮะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ปลาย
เออ
ทศวรรษที่ 1960
เออ
แต่ก็คือสมัยตั้งแต่ปลายรัฐบาลจอห์นสันนั่นแหละนะ
เออเออ
จนมาถึง รัฐบาลของ ของ จิมมี่คาร์เตอร์ก็ว่าได้นะ
อืมครับ
ครับหุ้นอเมริกาไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นยังตกต่ำด้วยอยู่
อืม
นะครับดาวโจนส์เนี่ยดัชนีดาวโจนส์อยู่ที่ไม่กี่ร้อยจุดในช่วงนั้นนะฮะนะ
อืมอืม
ตลอดช่วงนะครับมีปัญหาเยอะแยะมากมายทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อมีการสถาปนาทางการทูตกับจีนในวันที่ 1 มกราคม 1979เป็นต้นมาเนี่ยเป็นไงครับ
อืม
สงครามเย็นมันก็ค่อยหลีตัวลง
อืม
จีนเริ่มก่อนแล้วต่อมาก็ตามด้วยโกบาชอฟ
อืม
ปี 1985 86 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ประกาศนโยบายไอ้เปเรสตรอยกากับไอ้กลาสนอสเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วต่อมาอีก 2 ปีปี 2 ปีก็มีโดยเมื่อยของเวียดนาม
อืมอืม
ประมาณสัก1986 87แถวนี้นะฮะ
ครับ
มันก็เริ่ม หันหน้าเข้าหากัน
โลกมันเย็นลงอืม
นะแล้วพอหันหน้าหากันเราก็จะสังเกตเห็นนะว่าการ recoupling เข้าหากันการร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจก่อนนี่นะฮะ
เออ ครับ
มันทำให้ทุนนิยมที่นำโดยอเมริกาเนี่ยมันเติบใหญ่
เออ
นะอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะเลยครับสามารถที่จะเริ่มทำให้เศรษฐกิจของตัวเองตั้งหลักใหม่ได้
อืม
หลังจากเสียศูนย์ไปนานมากนะครับตั้งแต่สมั
อืม 1960ที่อาจารย์ว่า
ยของจอห์นสันนะ
เออ
จอห์นสันที่นำอเมริกาเข้าสู่สงครามเวียดนามอย่างเต็มตัวนี่นะฮะนะครับ
เออลินคอล์นดีจอห์นสันเนี่ยอืม
เราคงจำได้ว่าตอนนั้นมีทั้งวิกฤตการณ์น้ำมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายอเมริกาต้องปล่อยค่าเงินลอยตัว
ครับ ครับ
ต้องออกจากเบรตตันวูดนะครับแล้วก็เกิดเงินเฟ้อติดต่อกันเป็นโอ้โหไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีนะฮะเกิด
ครับ อืมอืมครับครับ
เยอะแยะมากมายของปัญหานะฮะนิกสันก็ทำท่าจะถูก
ครับ
impeachment
อ่า
ต้องรีบลาออกซะก่อนนะเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม
มีสงครามกับทางด้านตะวันออกกลางนะครับอะไรต่างๆทั้งหลายนะฮะ
อืม ครับ
สงครามอ่าวอะไรทั้งหลายเนี่ยสารพัดของปัญหาเลยใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ครับแล้วก็อเมริกาก็เศรษฐกิจก็ไม่ไปไหนนะแล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาทางด้านไอ้แรงคุกคามของไอ้เศรษฐกิจมหภาคเช่นเงินเฟ้ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าพอมันเริ่ม
อืม
หันหน้าเข้าหากันเป็นไงครับ
อืม
ไอ้การภาวะพงต้องไปทุ่มเทเงินทองให้แก่เรื่องความมั่นคงมันก็จะลดทอนลงไง
อืม
อย่างมากมายเป็นไงครับ
จะได้พัฒนาเศรษฐกิจ
แล้วมันก็จะเริ่มมีการแบ่งงานกันทำ
พัฒนาอุตสาหกรรม เออ
ก็คืออเมริกาเนี่ยมุ่งตัวเองสู่ความเป็น Service Based Economy และ Finance Based Economy อย่างเต็มที่
ที่อาจารย์เรียกที่เขาเรียก division of labor ถูกไหมครับอ่า
ใช่ใช่
เออ
Division of Labor of Work นี่นะซึ่ง
ใครทำได้ดีประเทศไหนผลิตได้ดีก็ผลิตส่วนนั้นไปแล้วก็มารวม
ใช่ใช่ นั่นคือตรรกะเศรษฐศาสตร์ที่ควรจะเป็น
อ่าอ่า
ซึ่งตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์กับทีมงานเนี่ย against หรือว่าแทบจะ
เออ
เป็นขบฏ <laughs> ล้มเลิกทฤษฎีเศรษฐศาสตร์
ไม่ใช่บอกว่าเกณฑ์นะ
ที่ควรจะเป็น
นักวิชาการที่ดังๆอย่างเจฟฟรีย์แซกบอกว่า destroy เลยนะ
ใช่
destroy division of labor นะ
ครับ ครับ
into pieces ก็บอกอย่างนี้เลยแตกกระจายหมดอ่ะเชิญต่อให้อาจารย์
ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่า ทุนนิยมของอเมริกาที่นำโดยอเมริกามันบ่มเพาะและเจริญขึ้นมาเนี่ยโดยที่อเมริกาก็เริ่มมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจที่เป็น
อืมอืม
service base เต็มตัว
อ่า
ไปมุ่งเรื่องของการกีฬาการบันเทิงสร้างหนังฮอลลีวูดอะไรต่างๆให้คนดูแต่งเพลงให้คุณฟังนะครับ
อ่า โอ้สร้างค่านิยมไปทั่วโลก
sport economy digital economy ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะแล้วจีนก็รับหน้าที่ทางด้านการผลิตไป
อ่า อ่า
จีนก็กลายเป็น production based economy
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็อเมริกาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ service base มันยังขึ้นชั้นไปเป็น finance base ด้วย
อ่า
ใช่ไหมครับอย่างจริงจังเลยใช่ไหมฮะนะ
อ่า ครับครับ
แล้วก็ทุกวันเนี่ยแล้วก็ต้องกล่าวได้เลยว่าอเมริกาเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกได้เนี่ย
เออ
ก็เพราะไอ้ความเป็นศูนย์กลางของ finance based economy นี่แหละเศรษฐกิจอิงอยู่กับภาคการเงินนี่นะฮะ
เออ ก็เรื่องของดอลลาร์
นะครับ
dollar diplomacy เนี่ยมั้งเออ
ใช่แล้วก็เรื่องของไอ้ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยยิ่งใหญ่
เออ
Wall Street อันยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
เออ
ซึ่งคุณจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเลยครับก็ต่อเมื่อ ถึงแม้คุณจะไม่มีภาคการผลิต
เออ
ในประเทศมากเหมือนเดิม
เออเออ
คือย้ายฐานออกไปเยอะแยะมากมายย้ายฐานไปจีนไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ย้ายฐานไปเวียดนามใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ อ่า
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีเงินแบ่งงานกันทำนี่นะฮะ
เออ
มันก็จะค้ำจุนกัน
เออ
เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่อเมริกาเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงิน เพราะว่าเวลาที่คุณพัฒนามุ่งสู่
เออ
ทุนนิยมที่มันอิงอยู่กับภาคการผลิตภาคบริการแล้วมุ่งสู่ภาคการเงินเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันจะโรยด้วยดอกกุหลาบนะฮะ
อืม
มันจะเต็มไปด้วยขวากหนามและความขรุขระ
อืม
ดังที่ปรากฏมาให้เห็นนี่คืออะไรครับ
ครับ
ก็คือการเกิดวิกฤตการณ์ .com
อืม
ในปี 2000 2001 การเกิดวิกฤตการณ์ซับไพรม์ในปี
อืม
2008 2009เหล่านี้เป็นต้น อเมริกาก็เสียหายเยอะแยะมากมายแหละแต่ว่าขณะเดียวกันก็ฟื้นตัวได้เร็ว
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่ามันยังมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างอเมริกากับจีนไง
อืมอืม
ถึงเวลาที่อเมริกามีปัญหาเนี่ยจีนก็อาจจะเข้ามาช่วยใน
อืม
บางด้านเช่นเลยครับ
ครับ
เข้ามาช่วยซื้อพันธบัตรรัฐบาลช่วยอะไรต่างๆที่ทำให้อเมริกาสามารถทำ QE ได้คล่องตัวขึ้นอะไรต่างๆได้สะดวกขึ้นใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ทุนนิยมเนี่ยมันพัฒนา และทำให้อเมริกาก็มุ่งสู่ความเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการเงิน
อืม
หรือว่าเป็น financial capitalism เนี่ยได้อย่างเต็มที่เพิ่มมากขึ้น
อ่า อืม
นะครับแล้วก็หาประโยชน์ได้มากมาย
ครับ
สามารถที่จะหาประโยชน์จากไอ้การเคลื่อนไหวของราคาหุ้น แทนที่คุณจะไปอาบเหงื่อต่างน้ำในโรงงานเพื่อผลิตสินค้าผิด ไอ้นู่นผิดไอ้นี่มาให้คนใช้เหมือนกับที่จีนทำใช่ไหมฮะ คุณก็ค้าเงินค้าทุน แล้วก็มีภาคบริการนี่แหละนะฮะที่เป็นศูนย์กลางนะฮะแล้วก็เสริมด้วย
เราย้ายพากับภาคฐานการผลิตไปอยู่จีนหมดอืมอืมเพราะว่า
ใช่ใช่ มัน
อาศัย labor intensive
ไอ้นี่คือพลังของ
อ่า
recoupling เพราะอะไรครับ
อ่า
เพราะว่าภาคการเงินของคุณเวลาคุณเจริญเติบโตขึ้นไป แล้วคุณมีภาคการผลิตในประเทศที่อ่อนแอ
อ่า
เพราะมันย้ายฐานไปหมดนี่นะฮะ
อ่าอ่า
ถ้าคุณไม่มีภาคการผลิตที่อื่นที่เป็น real sector มาช่วยหนุนหลังอยู่นี่นะฮะ
เออ
ทุนนิยมมันจะสะดุดได้
เออ
นะครับ แต่ว่าทุนนิยมในอเมริกามันพัฒนาได้อย่าง smooth มากในช่วงที่ผ่านมา
ครับ ครับ
จนทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางระหว่างเมืองหลวงของระบบการเงินโลกนี่นะฮะ
อ่า
มันก็เพราะว่ามันมีความเกื้อกูลกันของเศรษฐกิจนะฮะมันมีความเป็น
ครับ
complementary economy ระหว่างกันและกัน
ครับ
มันเป็น recoupling มันเป็นการเชื่อมโยงเข้าหากัน
เออเออเออ
ที่ทำให้เกิดสภาวะนี้ขึ้นมาแต่ว่าถึงจุดหนึ่งไปครับทรัมป์บอกว่าไม่ได้แล้ว
ครับ เออ เออ
นะจีนนี่เอาเปรียบตัวเองเหลือเกินนะครับ จีนโตขึ้นมาได้เพราะว่าอเมริกาเข้าไปช่วยเกื้อหนุนเข้าไปช่วยส่งเสริมให้เข้า WTO อะไรต่างๆพวกนี้ แล้วก็ส่งออกมาที่อเมริกาเยอะแยะมากมายนะครับ
เออเออ
แล้วก็ทำให้ได้เปรียบดุลการค้าเยอะแยะมากมายนะครับ
เออเออ แต่
อันนี้คือวิธีการคิดของประธานาธิบดีทรัมป์และทีมงาน
เออ เออ แล้วลืมคิดไปว่ามัน
นะ
trade นี่เป็น mutually beneficial มันได้ทั้งทุกฝ่ายไม่ใช่เฉพาะคนขายหรือคนผลิตถูกไหมอาจารย์นะมันได้ทุกฝ่ายเพราะฉะนั้น ทำขึ้นแบบนี้มันก็ทำให้ทุกอย่างมันไปหมดเลย ผมฟังเจฟฟรีย์แซกอันหนึ่งอาจารย์ครับ เขาบอกวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ขึ้นภาษีเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยถูกทำลายไป ด้วยเงินประมาณ 10 ล้านล้าน US ดอลลาร์อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ตลาดทุนไง
เออ
ก็2วันเนี่ย market cap หายไป10ล้านล้าน
เออ
เฉพาะอเมริกาแห่งเดียวหายไป6ล้านล้าน
เห็นไหม
ที่อื่นอีก4ล้านล้าน
เออ
ถ้าก็ 10%ของ
Market capitalization หายหมด
GDP โลก
โอ้โห
แค่2วัน
เออ
ที่เจฟฟรีย์แซก professor เจฟฟรีย์แซกได้กล่าวไว้นะฮะ
ใช่ครับ
ว่าเห็นไหมครับว่าถ้ามันเกิดปัญหา ความทรุดโทรมหรือว่าความสูญเสียของระบบทุนนิยมแล้วมันก็จะเกิดสภาวะอย่างที่เห็นนี้
เออเพราะเขาบอกเลยถ้าทรัมป์เป็น student เขาจะ fail him ตั้งแต่ second day เลย
ครับนะฮะ
อืม
ครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าในเมื่อทุนนิยมมันเกิด
อืม
การเชื่อมขั้วมันทำให้ระบบทุนนิยมเนี่ยมันสามารถขึ้นชั้นไต่บันได
อืม อืมอืม
นะครับตามลำดับอย่างที่เราได้วิเคราะห์มานะฮะ
ครับ ครับ
แต่ทันทีที่มันถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็มองอีกข้างหนึ่งด้วยความไม่ไว้วางใจว่าเอ๊ะคุณอย่าทำท่าวัดรอยเท้า
เออ เออ
ทำท่าจะทาบรัศมีนะฮะทำท่าจะล้ำหน้าในแง่ของ
อืม
GDP ก็ดีในแง่ของไอ้
อืม
R&D วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ดีไปนะครับ
เออเออ
ก็ไม่ยอมนะครับและไม่ยอมก็เลยมีปฏิบัติการอย่างที่ว่าเนี่ย
เออ เออ
แล้วลองมาคิดดูง่ายๆนะครับว่า
เออ
คุณนำ อเมริกานำเข้าปีหนึ่งเนี่ยเต็มที่เนี่ยประมาณสัก3ล้านล้านเหรียญเศษ
เออ
ไม่ถึง4ล้านล้านเหรียญนะฮะ
ครับ
แล้วก็กล่าวว่าตัวเองเนี่ย ขาดดุลการค้าแก่ทั่วโลก ถึงปีละ 1.2 ล้านล้านเหรียญ
เออ
ถามว่าดูฟังดูแล้วมาดูมากมายใหญ่โต แต่ไอ้ 3.5 ล้านล้านเหรียญที่อเมริกานำเข้าแต่ละปีโดยประมาณนี้นะฮะ
เออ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 
มันเท่ากับมูลค่า Market Cap มูลค่าตลาดของหุ้นตัวเดียว
เออ
ในบรรดาเจ็ดนางฟ้า
ครับ
แล้วไปดูแล้วไอ้ NVIDIA เนี่ย
เออ
นะครับไอ้ Microsoft เนี่ยนะฮะด้วย
เออ
Apple เนี่ย
เออ
แต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวมันมีมูลค่าตลาดมากกว่า3ล้านล้านเหรียญทั้งสิ้นในช่วงก่อนที่มันจะตกลงมานะฮะ
เออ เออเออเออ
ก่อนที่นางฟ้าทำท่าจะปีกหักนี่นะครับนะ
<laughs>
ก็ฉะนั้นเห็นไหมคุณ <coughs> นำเข้าทั้งปีมาเลี้ยงคนอเมริกา300กว่าล้านคนนี่นะฮะ
เออ
คุณเสียเงินนำเข้ามา3ล้านล้านเหรียญเศษนะฮะ
เออ
แล้วคุณก็ส่งออกไป2ล้านล้านเหรียญเศษใช่ไหมคุณก็ขาดดุลการค้าอยู่มาสัก1 ล้านล้านเหรียญเล็กน้อยนะฮะนะครับ
เออ ล้านเหรียญเออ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 
แต่ว่าถามว่ามูลค่ามันมากมายไหมเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อเทียบกับภาคการเงินอเมริกาก็อย่างที่ผมกล่าว
เออ เออ มันคนละเรื่องเลย
โอ้โห มันแทบจะหาเศษไม่เจอเลยล่ะนะ
เออเออ
แล้วคุณจะมามากมายอะไรนะเมื่อคุณเศรษฐกิจของคุณไม่ใช่เศรษฐกิจที่เป็น real sector based economy อีกแล้ว
เออเออ
นะคุณเป็น
ไป financial base เออครับครับ
finance based economy ใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นคุณทำมาหากินกับไอ้ภาคการเงินเนี่ย
เออ
มันเป็นกอบเป็นกำกว่าไหม
เออเออ
และภาคการเงินมันจะดำรงอยู่ได้ดีก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีความเข้มแข็งของระบบทุนนิยม
มันมี trade มันต้อง อืมอืม
นะ
trade มันต้อง activate ตลอดถูกไหมอาจารย์นะ
ใช่ใช่ ครับ
การซื้อขายมันต้องมีทุกตลอดเวลา
ใช่ใช่ ดังนี้แล้วเนี่ยถ้าเผื่อคุณไป decoupling ออกมาเป็นไงครับพอมันแยกขั้วปั๊บเป็นไงฮะ
อืมอืม เออ อืม
ถามว่า ทุนนิยมที่พัฒนาการมาหลายสิบปี
มันก็ไม่ไหลเวียนเลย
มันจะไปได้ต่อไหม
เออใช่ไหม
นะครับแล้วพอเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม
สภาวะของ recoupling หรือว่าการเชื่อมโยงเข้าหากันเนี่ย
ครับ ครับ
มันนำไปสู่พัฒนาการของทุนนิยมนำไปสู่การแบ่งงานกันทำตัวอย่างเช่นอเมริกาก็เป็น
ครับ
finance based capitalism
อืม
นะเป็น finance based
อืม
economy จีนก็เป็น
อืม
real sector based economy เป็น production based economy
อืม ครับ
ที่อิงกับ real sector ใช่ไหมครับต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแล้วก็มาซื้อขายแลกเปลี่ยนมา
อืม ครับ
ปฏิสัมพันธ์กัน
ครับ
เวลาจีนมีเงินเหลือมากๆอเมริกามีปัญหาเรื่องภาคการเงิน
เออ ก็ไปซื้อบอลตั้งเยอะแยะ
ไปซื้อบอลต่างๆจนเยอะแยะมากมายทำให้เกิดความเชื่อมโยงกัน
เออ เออ เออ
ของระบบเศรษฐกิจมหภาคใช่ไหมฮะ
เออ อันนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่งไปอาจารย์จีนเริ่มถอนบอลสหรัฐออกไป
ใช่
แล้วก็ US ดอลลาร์ก็ตกทำให้ทองนี่ขึ้นกระฉูดเลยใช่ไหมอาจารย์ แล้วจีนเองก็ต้องมีทองที่จะต้อง
ครับ
reserve ทองเพิ่มครับเชิญนะอาจารย์ฮะ
นะ ครับจากนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้ามันมี
อืม
decoupling ต่อไปเนี่ยคำถามว่าทุนนิยมมันจะพัฒนาต่อไหม
อืม อืม
ทุน finance based economy อย่างอเมริกามันจะไปต่อได้ไหมหุ้นมันจะขึ้นไปกว่านี้ได้ไหม
เออ เออ
หรือว่ามันจะต้องปรับฐานลงมาอย่างรุนแรง
เออ
นะฮะ ส่วนของจีนเอง
เออ
ก็บอกเขายังเป็น real sector base
เออ
เขายัง มีพื้นที่ว่างทางทุนนิยมหรือว่าการใช้กลไกระบบเศรษฐกิจ
เออ
ตลาดอีกเยอะที่เขาจะเล่น
ใน sector base ก็คือเป็น manufacturing base ถูกไหมอาจารย์
นะครับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้การถอยห่างออกจากกันหรือว่าเปลี่ยนจาก
อืม อืม อืม
recoupling มาเป็น decoupling เนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะสร้างปัญหาให้แก่ระบบ
อืม
ทุนนิยมมากมาย มันจะทำให้เกิดการสะดุดและการสะดุดนี้อาจจะเกิดวิกฤตการณ์อย่างรุนแรงได้
อืม อืม อืม
นะครับทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ
น่าวิตกนะ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับนะ
อืม
จะอาจจะเกิด The Great Depression แบบที่เคยเกิดขึ้นแล้วในช่วงสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ
เออ อืม อืมอืม
ซึ่งมันสร้างความขนาดเศรษฐกิจเล็กๆในขณะนั้น <coughs> ยังสร้างความเสียหายได้มากมายขนาดนั้น
ครับ
และตอนนี้เศรษฐกิจมันใหญ่กว่าเป็น10 ร้อยเท่าเนี่ย
เออ
มาจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
ครับต้องติดตามนะครับถ้าเรื่องแบบนี้นะ เรียกว่ามัน ถ้าบอกจริงแล้วนักวิชาการอย่างเจฟฟรีย์แซกก็บอก destroy worldwide economy โอ้โหอันนี้หนักเลยนะ
ครับ
วันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์สมภพปริญญาสุขครับท่านผู้ชมครับนั่นคือสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ได้
ครับครับครับ
ให้รายละเอียดมากทีเดียวและเป็นความรู้เรื่องของ decoupling นะครับกับ recoupling นั้นประโยชน์ผิดกันลิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ใช้ให้เป็นใช้ recoupling นั้นมันสร้าง เศรษฐกิจใหม่ๆไปทั่วโลกเลยนะครับและเงินการไหลเวียนของเศรษฐกิจหรือไหลเวียนของเงินนั้นมันจะไปได้ แต่ถ้า decoupling แล้วเนี่ยมันจะทำทุกอย่างมันชะลอตัวหมดชะงักกันหมดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามชม ช่วงหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมครับกลับมาย้อนดูเราได้ทุกครั้งทาง Merit TV Fanpage ทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok วันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับ ท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชเปิดตัวสารคดี ยกมือพลิกชีวิต และหนังสือคุณหญิง Coding จุดประกายการเรียนรู้สู่อนาคต ถ่ายทอดแรงบันดาลใจของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชในงานเปิดตัวหนังสือคุณหญิง Coding ถอดรหัสชีวิตคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชและภาพยนตร์สารคดี Hands Up ยกมือพลิกชีวิต ชูกระบวนการคิดเชิงตรรกะ เครื่องมือสำคัญแห่งการเรียนรู้ยุคดิจิทัล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทย ณ โรงภาพยนตร์ลิโด1ภายใต้คอนเซปต์งาน Inside the Book Behind the Story ถอดรหัสชีวิตคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมแขกรับเชิญจากแวดวงต่างๆ มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ภายในงานมีการเปิดตัวหนังสือคุณหญิง Coding ถอดรหัสชีวิตคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชที่บอกเล่าการคิดเชิงตรรกะที่เป็นเหตุเป็นผล โดยเฉพาะแนวคิดเรื่อง Unplug Coding เพื่อให้เยาวชนไทยสามารถพัฒนาเท่าทันโลกดิจิทัล คู่ขนานไปกับตัวอย่างที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อทำให้คนอ่านเข้าใจว่าอันที่จริงแล้ว ทุกคนล้วนมี coding อยู่กับตนเอง คิดอย่างเป็นระบบ เพียงแค่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นอกจากนั้นผู้ร่วมงานยังได้ชมภาพยนตร์สารคดี Hands Up ยกมือพลิกชีวิต ที่สะท้อนถึงเรื่องราวของคุณหญิงกัลยา ผ่านชีวิตและมุมมองความคิด ทั้งในด้านของความกล้าหาญในการตั้งคำถาม และการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifetime Learning นั่นเอง อย่างที่คุณหญิงกัลยาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ดิฉันอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการกล้าถามและกล้าคิด ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากมือของเราเอง